สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้โปรไฟล์ที่จะมาแจ้งเตือนเนี่ย ก็เป็นของหมอทันตแพทย์ท่านหนึ่งที่ถูกมิจฉาชีพแอบอ้างเอาไปใช้ แล้วก็ไปสร้างโปรไฟล์เยอะมากนะคะ ไม่ว่าทาง ไอ จี ทาง TikTok Facebook มีหมดนะ แล้วก็ใช้ชื่อที่ไม่เหมือนกันอีกนะ อ่า เขาเป็นใครนะคะ รูปนี้เนี่ยจริงๆแล้วแอดมินก็เคยได้รับขอเป็นเพื่อนนะจาก Facebook ด้วยนะ หลายอาทิตย์ก่อนนะคะ ที่ขอเข้ามาในมีตั้งสองโปรไฟล์นะ อ่ะ ก็คือตามนี้นะคะ มีทั้งชื่อ พอกับอีกอันหนึ่งคือชื่อ Canway นะ อีกอันหนึ่งคือชื่อโพลีนะ ส่วนที่ผู้ชมได้รับเนี่ย ดูแล้วน่าจะเป็นเพื่อนทาง TikTok นะคะ อ่ะ ผู้ชมแจ้งเข้ามาว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้คุยกับผู้ชายคนหนึ่งนะ อายุ ห้าสิบเก้า ปีนะคะ แล้วก็ขอไลน์ที่จะคุยกับผู้ชมนะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เขาก็แจ้งว่าตอนนี้เนี่ยเขาสมัครเกษียณอายุผ่านแล้วนะ กำลังจะไปทำหน้าที่สุดท้ายที่กาซานะ และกำลังจะเดินทางคืนนี้นะคะ อ่ะ ทุกคนลองดูจากข้อความนี้นะคะ ถ้ามิจฉาชีพเขาพูดถึงเรื่องของการเกษียณอายุนะ แล้วก็จะไปกาซาก็คือสนามรบกาซาตอนนี้ที่กำลังมีสงครามอยู่นะ ส่วนใหญ่มุกที่เขาจะใช้ก็คือจะให้เหยื่อที่เขาคุยอยู่นะ ประมาณว่าตอนนี้อยู่ในสนามรบอันตรายนะ แล้วก็ให้เหยื่อเนี่ยช่วยเขียนใบเกษียณอายุนะคะ หรือไม่ก็ใบลาที่จะมาพบเราที่เมืองไทยนะคะ จะมาเจอเราที่เมืองไทยประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะให้เหยื่อทุกรายนะที่พวกเขาคุยอยู่เนี่ยบอกว่าจะต้องส่งเงินไปเพื่อจะให้เขาเนี่ยสามารถที่จะลางานได้นะ หรือไม่ก็ประมาณว่าไปอยู่สนามรบแล้ว แล้วหลังจากนั้นคือเอ่อไปเจอทองคำหรือเงินดอลลาร์จำนวนเยอะมากนะ แล้วก็ต้องการที่จะส่งมาที่เมืองไทยให้คุณช่วยรับนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมุกพวกนี้นะคะ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะ ก็คือสุดท้ายเนี่ย คุณแค่จำไว้ข้อเดียวนะคะ คุณจะต้องโอนเงินให้พวกมัน ไม่ว่าด้วยวิธีอะไรก็ตาม นั่นแหละคือมิจฉาชีพนะคะ เพราะฉะนั้นหลักในการจำง่ายๆนะ ถ้าเกิดว่าตลอดเอ่อช่วงที่คุณคุยกับเขาคุณไม่รู้ตัวนะก็ไม่เป็นไรนะ เพราะบางคนเนี่ยกำลังอิงกับความรักนะคะ และก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยน่าจะเจอคนที่ใช่แล้ว ก็เลยไม่ได้เอะใจนะ แต่เมื่อไหร่ที่คุณจะต้องโอนเงินนะ ให้ใครก็แล้วแต่นะ อันนั้นแหละคือมิจฉาชีพนะ จำไว้ข้อเดียวคือคือห้ามโอนเงินเด็ดขาดนะ ถ้าเกิดว่าใครที่เผลอโอนเงินไปแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมรีบโทรแจ้งสายด่วนนะคะ ตอนนี้เมืองไทยก็จะมีสายด่วน เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นะ คือเบอร์เดียวเนี่ยสามารถที่จะโทรระงับบัญชีได้ทุกบัญชีของเมืองไทยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่า เอ่อ คุณเผลอโอนเงินไปนะ คุณก็โทรไปอายัดก่อนนะ หลังจากนั้นก็คือแจ้งความนะ แล้วก็ไม่ต้องมาถามนะว่าโอนไปหลายวันแล้ว โอนไปหลายเดือนแล้วเนี่ย จะแจ้งความดีไหม ต้องไปแจ้งค่ะ ถ้าคุณไม่แจ้งเนี่ย คุณจะไม่มีวันได้เงินคืนนะ อ่ะ แล้วอีกอย่างคือตอนนี้นะ เห็นที่เมืองไทยก็เริ่มจับพวกแก๊ง call center แล้วก็แก๊งพวกมิจฉาชีพกันเยอะขึ้นนะคะ ประเทศเพื่อนบ้านก็มีนะคะ คิดว่าช่วงนี้นะคนที่โดนหลอกอาจจะน้อยลงนะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าเจ้าของรูปตัวจริงคือใครนะ เจ้าของรูปตัวจริงนะหมอท่านนี้นะ เขาชื่อเปาโลคาโนนะ เป็นผู้ก่อตั้งสถาบันการศึกษาเปาโลคาโน ที่บราซิลนะ เขาจบการศึกษาที่บราซิลนะคะ ระดับการศึกษาของเขาคือปริญญาเอกนะ และก็คือเขาจะถนัดด้านการจัดฟันนะคะ ด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ จัดฟันยังไงให้สวย แล้วการปลูกถ่ายรากฟันอะไรพวกนี้นะคะ และเขาก็เป็นนักเขียนด้วยนะ เขาได้เขียนหนังสือชื่อ Challenging Nature นะ ก็คือท้าทายธรรมชาตินะ ก็ได้ตีพิมพ์ขายทั่วโลกนะคะ เห็นบอกว่าหนังสือเล่มนี้นะแปลตั้งห้าภาษานะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะก็ลองไป search ดูนะคะ ก็อาจจะเจอนะ ส่วนใหญ่นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเจอโปรไฟล์ปลอมนะ หลายๆคนบอกว่าหาเจ้าของรูปตัวจริงไม่เจอ หาโปรไฟล์จริงไม่เจอก็ปกตินะ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่คนดังนะ ไม่ใช่คนที่แบบเคยออกโซเชียลมีเดียพวกนี้นะคะ เราจะหาไม่ค่อยเจอนะ แต่อย่างท่านนี้นะคะ ท่านเป็นทันตแพทย์ที่โด่งดัง และก็ได้เขียนหนังสือเผยแพร่บนโซเชียลมีเดียด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคือค่อนข้างที่จะหาง่ายนะ แล้วถ้าเกิดเวลาเราจะค้นหาเนี่ย พยายามเอาหลายๆรูปไปค้นหานะ ไม่ใช่ว่าค้นหาแค่รูปเดียวนะคะ เพราะถ้าค้นหาแค่รูปเดียวเนี่ย บางทีจะไม่เจอนะ อืม โอเค ยังไงเนี่ย แอดมินก็ขอให้ผู้ชมของเราโชคดีนะคะ ขอบคุณมากที่รับชม เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย